สบายดี สบายดี สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะเด้อ มื้อนี้กลับมาพ้อกับสาวแพรวาคนเก่าคนเดิมทุกคน ก่อนอื่นนะ สาวแพรวาต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อ FC ทุกคนทุกท่าน บ่ว่าจะเป็น FC ทั้งฝั่งลาว ฝั่งไทย และก็ทางต่างประเทศ ทุกๆคนทุกท่านเนาะ ที่มีคอมเมนต์หลายๆคนหลายๆท่านมาเว้าให้สาวแพรวาว่า แพรวาเอ้ย เจ้าก็เว้าเกินไปเนาะ เว้าให้ประเทศเวียดนามจั่งซั้นจั่งซี้ แล้วก็เว้าให้ประเทศตนเอง แล้วก็เว้าให้ประเทศไทย ประเทศลาว ประเทศเวียดนามเกลียดชังโกรธแค้นกันได้แนวใด ในมุมมองของสาวแพรเนาะ สาวแพรกะบ่ได้มีเจตนาทุกคน บางคนก็ด่าว่า เออ มึงอวยลาวเกิน มึงอวยไทยเกินไปแล้วนะ มึงจะอยู่นั่นเลยหรือไง อะไรต่างๆนานานะทุกคน ใส่ร้ายประเทศเวียดนามโน่นนี่นั่น แล้วก็ใส่ร้ายประเทศตัวเองโน่นนี่นั่นนะทุกคน ก็คืออยากจะบอกว่า ขอโทษก็แล้วกันนะคะ ต้องขอโทษจริงๆ เพราะว่าแพรวาก็พูดไปตามความรู้สึกเนาะ และอีกอย่างหนึ่งนะทุกคน แพรวาก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะพาดพิงถึงใครอยู่แล้ว แพรวาก็ไม่ได้เจาะจงบุคคลโน้นบุคคลนี้ แพรวาก็แค่เล่าในส่วนที่เป็นความรู้สึก แล้วก็ในส่วนที่เราไปเห็นว่าคอมเมนต์ ในความคิด ในความสงสัยของเราว่า เออ มันเป็นแบบนี้นะ เรื่องจริงที่แพรวาพูดถึงเนาะ ว่าคนเวียดนามในประเทศลาวเยอะจริงไหม พูดจริงๆมันก็เยอะ และการที่เขาไปทำมาค้าขาย ถามว่ามีจริงไหม ก็มีจริง แต่เราก็เป็นแค่ความสงสัย เป็นสิ่งที่เราสงสัยมาตลอดว่า เออ เขาเข้ามาได้ยังไง แต่เราถามแล้วเรากลับไม่ได้คำตอบ มันก็เลยเป็นสิ่งที่เราอยากจะรู้ อยากจะเห็น เราก็แค่อยากจะมาพูด แต่ในกรณีนี้ คือแพรวาก็ไม่ได้พาดพิงถึงใครว่าคนโน้นนะ เขาชื่อคนนี้นะ เปิดร้านอยู่ตรงโน้นตรงนี้นะ ก็ไม่ได้บอกใช่ไหมคะทุกคน ก็คือพูดง่ายๆก็คือในกรณีที่เราพูดรวมๆใช่ไหมคะ แล้วการที่คนไทยมาเม้นบอกว่า เออ ก็น่าจะรู้ตั้งนานแล้ว มันก็จริงอย่างที่เขาบอกใช่ไหมคะ จะบอกว่าแพรวาอวย มันก็ไม่ใช่ มันก็คือความจริงอะ ก็ต้องเป็นแบบนั้นใช่ไหมคะทุกคน อยากจะบอกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของแพรวาเอง หรือว่าคนอื่นก็ความคิดเห็นมันไม่เหมือนกันน่ะ ทุกคนก็ต้องเข้าใจนะว่ามันเป็นแบบไหน และในกรณีที่คิดว่าแพรวาอวยคนไทยเกินไป เรื่องการใช้ชีวิตอยู่ประเทศเขา การไปท่องเที่ยวในประเทศเขาโน่นนี่นั่น เกี่ยวกับถนนหนทาง เกี่ยวกับห้าง เกี่ยวกับตึก เกี่ยวกับสิ่งของเครื่องใช้ เกี่ยวกับการอยู่การกิน อยากจะบอกว่ามันไม่เกินไปนะ ทำไมถึงคิดว่ามันไม่เกิน เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ จับต้องได้ และมันเป็นสิ่งที่ตาเราเห็น มันเป็นสิ่งที่เรามองเห็นน่ะ จะให้เราบอกว่ามันไม่ใช่ มันก็เป็นไปไม่ได้อะ จริงปะ มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าจะอวยยังไงอะ จะให้พูดยังไง ในเมื่อเราต้องดำเนินต่อไปอะ แพรวาต้องทำยังไงอะ จะบอกว่าไม่ใช่หรอ มันก็เป็นไปไม่ได้ คือบางคนอาจจะมองว่าพูดเกินไป อวยเกินไป โอ้อวดเกินไป อะไรประมาณเนี้ย ไม่คิดจะกลับบ้านตัวเองเลยหรอ อะไรประมาณนี้ และเคยไปเที่ยวประเทศเวียดนามหรือยัง ประเทศเขาก็ไม่ได้ด้อยพัฒนานะ และทำไมอวยแต่ไทย ก็เพราะว่าแพรวายังไม่ได้ไปเที่ยวประเทศเวียดนามไง เลยไม่รู้ว่าประเทศเขาเป็นยังไง ก็เลยไม่ได้อวยไง แต่ประเทศไทยอ่ะ คือไปเที่ยวมาแล้ว อยู่มาตั้ง 20 ปี ก็เลยสามารถพูดได้ไงคะ ก็ต้องเข้าใจนะ ไม่ต้องมายังไงอ่ะ ก็เลยอยากจะบอกนะทุกคนว่า ถ้าทำให้เข้าใจผิดนะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไง ก็ต้องขอโทษแล้วกัน แต่อยากบอกว่าถ้าห้ามไม่ให้อวยหรือไม่ให้พูดถึงอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเราพูดในสิ่งที่เราเห็นเนาะ และยกตัวอย่างอ่ะ ก็คือบางครั้งอ่ะ คนเวียดนามอ่ะ ก็จะหลงตัวเองเกินไป ดูสิว่าเขาพัฒนาไปขนาดไหน ยูทูบเบอร์คนเวียดนามที่มาเที่ยวไทย เขาก็ยังชื่นชม และคนลาวหลายๆ คนที่ชื่นชมคนไทยก็คือเขาอยู่ประเทศไทย ถ้าไม่ชื่นชมคนไทย หรือว่าไม่ชื่นชมประเทศไทย จะให้ชื่นชมประเทศไหนล่ะ ใช่ไหมคะ ก็ต้องเข้าใจนะ คือเรื่องทั้งหมดทั้งมวลอ่ะ คือแพรวาไม่ได้คิดว่าจะเอามาเป็นประเด็นมาเอาเชื่อมโยงนะคะ แต่ว่าบางคอมเมนต์เราก็ไม่จำเป็นต้องมาด่าขนาดนั้นก็ได้เนาะ เพราะว่าฟังแล้วมันก็เสียใจอ่ะ ก็เจอมาบ่อย ไม่รู้จะทำยังไงนะทุกคน จะปล่อยผ่านมันก็ยังไงกันดีอ่ะ ด่ามาก็ด่าไป แรงมาก็ต้องแรงไปอย่างนั้นใช่ไหม ถึงจะพอใจอะไรประมาณนี้เนาะ ก็คือมีถามว่า FC บางคนเขาบอกว่า แพรวา การที่เราอยู่ในสาธารณะ เราก็ต้องโดน ก็จริงค่ะ อันนี้ก็คือน้อมรับแหละว่ามันเป็นเรื่องจริง แต่ว่าถ้ามันเกินไปเราก็มีสิทธิที่จะพูดนะ ไม่ใช่ว่าจะให้เราอยู่นิ่งเฉย ปล่อยผ่านไปทุกเรื่องเลย มันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ และก็จะมีบางกรณีเนาะ บางคอมเมนต์ที่บอกว่า เออ คนลาวอะโง่มากเลยที่ปล่อยให้คนเวียดนามมายึดครองประเทศตัวเอง ยึดอาชีพโน่นนี่นั่น ก็สมควรแล้วที่เวียดนามจะมา อันนี้ก็คือมันก็จะมีหลายคอมเมนต์นะ ถามว่าที่คอมเมนต์แบบนี้มีคนไทยด้วยไหม มีคนลาวด้วยไหม ก็จะมีหมดนั่นแหละทุกคน มีคนเวียดนามด้วยไหม แต่ก็อยากบอกว่าสิ่งที่เราเห็น มุมมองที่เราเห็น หรือว่าการที่เขาบอกเราอะ เราก็สามารถว่าจะโกรธไหม มันก็ไม่ถึงขั้นว่าโกรธหรอกทุกคน แต่มันจะมีความสะกิดในใจว่า เออ มันก็จริงอย่างที่เขาว่านั่นแหละ เพราะว่าการทำงานของทางบ้านเราเนาะ ก็สู้เขาไม่ได้อะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ขยัน ขยันแล้วก็ฉลาด จะพูดง่ายๆ ก็คือฉลาดแกมโกงอะ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะ มันก็มีทั้งคนดีไม่ดีปะปนกันไป แต่ในกรณีที่แบบว่ามาด่าให้ยูทูบเบอร์ลาวว่าอวยประเทศไทยเกินไปอะ มึงหลงประเทศไทยนู่นนี่นั่น คือเราจะบอกว่าเราจะทำยังไงอะ เพื่อไม่ให้สิ่งที่เราได้รับอะ มันมองเป็นการว่าอวย อยากให้มองว่าเป็นการที่เราชื่นชมแล้วแบบว่าเผยแพร่ดีไหม ถ้าคนที่คิดได้นะ เราต้องมองว่า เออ ประเทศเขามีความพัฒนาแล้วก็เจริญแบบนี้ด้วยเนาะ อยากมีจังเลย โอ้ย ดีจังเลย เราอยากจะรู้ว่ามันทำยังไง มันผลิตยังไง เราควรจะดูเอาเป็นตัวอย่างสิ ไม่ใช่การที่เราเอาลงให้ดูอะ แต่จะมาคิดลบ คิดในทางที่ลบว่าเราอวยและเราชื่นชมเกินไป เพราะยอดไลค์ยอดวิว หน้าเงินนู่นนี่นั่น คือสิ่งที่แพรวาเผยแพร่เนาะ อยากจะบอกว่าประเทศเขามีแบบนี้แบบนี้นะ เราอยากจะมีบ้าง อยากจะมีบ้าง คือถามว่าใครบ้างที่ไม่อยากจะมีถนนหนทางดีๆ ล่ะ วิ่งผ่านหน้าบ้านตัวเองโดยที่แบบว่าไม่มีทางแบบว่าดินโคลนอะ ไม่มีทางที่แบบว่าเราต้องจอดรถแล้วลากรถไปแบบ เอาอะไรมาลาก เอาคนมาลาก เอาไม้แหย่เข้าไปในท่อรถ แล้วก็เอาคนมาผลักด้านหลังอะ เพื่อจะให้รถมันไปได้ มีใครอยากเจอแบบนั้นบ้างคะ ก็ไม่มีใช่ไหม แต่เรามาเห็นในสิ่งนี้ เราก็เลยต้องชื่นชม เราก็เลยต้องอวยนะทุกคน คลิปหนึ่งเนาะ ที่แพรวาดูอะ แพรวาไปเที่ยวแล้วถ่ายถนนหนทางอะ มีคนดูตั้งเป็นแสน แล้วก็มาด่าว่า เออ มึงอวยไทยเกินไปนะ นู่นนี่นั่น จะอยู่ประเทศไทยเลยหรือไง จะไม่คิดกลับบ้านเลยเหรอ อะไรประมาณนี้ทุกคน ถนนเขาสวยแล้วมึงกินได้ไหม มึงไปนอนที่นู่นสิ ไปนอนกลางถนนเลยสิ ไปปลูกบ้านอยู่เลยสิ อะไรต่างๆ นานา ถามว่ามันทำได้ไหมล่ะ ถ้ามันทำได้ก็อยากทำนะ ใช่ไหม นี่แหละทุกคน คือความรู้สึกอยากจะบอกว่า เปิดตายอมรับบ้างเถอะว่า การที่เราให้ดูอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ดีมากแล้ว ถ้าเราคิดที่ดีเนาะ ดียังไงก็คือเราคิดว่า เออ ทำให้เรามีแรงบันดาลใจไง ว่า เออ บ้านเขาหรือว่าประเทศเขามันพัฒนาไปขนาดนี้แล้ว อย่าไปมองแค่ด้านเดียวว่าอวยเพราะยอดไลค์ยอดวิวสิ ต้องให้มองแบบ เออ เขาได้ถ่ายให้เราดูในสถานที่ต่างๆ ที่เราไม่ได้ไป ที่เราไม่ได้เห็น ที่เราไม่ได้พบเจอสิคะ คิดบวกอะเป็นไหม ก็อยากจะบอกนะคะ โอเคนะคะทุกคน คลิปนี้ก็อยากจะบอกว่า ถ้าคำพูดคำไหนที่ไม่เพราะหรือว่าไม่ถูกใจ หรือว่าพาดพิงถึงใครก็ต้องขอโทษ ขอโทษขออภัยเช่นเก่าเช่นเคยนะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวาในการทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย